สบสบายดีพ่อแม่พี่น้อกเอฟซีแพงเบิดร์ตสกุลเนาะสบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ยเบิร์ภาพบรรยากาศมากจะเห็นต้นแก่แหละสีเขียวๆเนี่ยยักน้อยเนาะอากาศที่บริสุทธิ์ผุดทองธรรมชาติบ้านเฮาไปลงไปมอคมอคมักมอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลัง ความหอมพี่น้องเอ้ยงามนะหน้าออกแกงนะทัวร์เมติแ <ไป S 1> ถวนี้สิไปสิเดอ้อไปหาอยู่หากินไปหาอยู่หากินทหารอย่างน้องอันนี้บอสูตรเจ้าสิไปหากินไปต้องหวยลงเผาอย่างนี้ลยเอาไปใลงของข้านะเอาบ่ได้ลงกับแบกเอาอันนี้ไปอันนี้่นะได้ลงกับแบกเอา ใส่หม่องก็พี่น้องเลย,ย,เลยไปหาอยู่หางทิมมาไล่หมื่นเป็นยังจังหวัดสิไปใสม่ม่องบพราะขึ้นว่าหน้าหูบวยน้าหูวยมันแหง้งมันแหลกนะเพื่นน <ำ S 2> อนเฮ้ยไป<า>บักโกคิเล็กกันนะเป็นบักโกคิเล็กยังเนานะเพราะเท้าที่บกักแจะบักหยังบักทิมเคยเหยียบหัวเราเอืมอีสิโตะ่ะบอกระเราคือหากบอกเม็ดเนาะอีสิบักผิดนะแม่นบอกเพิ่นบกัก เราเบิ่งเป็ดเอากันพี่น้องมาแต่เป็ดแปดไก่เป็ดูใหญ่อะไรน้ำเผาลเนาะแม่บออยู่ในเคาะคุละว่าผู้ใหญ่กับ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 ับกมันเบาดิังมึงเดินบัหมอกเด้อลายไก่น้อยเดหมอกเด้อไปเบิงนหัวไพี่น้องเยลายนำหัวกัได้ลายกว่าเก่า น้ำเพื่อนนวลน,น,นอยู่เอลงไปอาบน้ำกันเลยเพื่อนเพื่อนนวลนวเนได้ลงไปอาบน้ำาเลยแหลนมามันเหนือ่อยน้าหน้ามันลายกว่าเก่าพี่น้องเลย่อนี้น้ามันนะบนุบกลงพื่บ,บกลงเห็ดเวอร์มคิคนเทนะนะจะมันขาดว่างแลว คือคือเขาเบิกอรรถคิดที่มาเอาดอนที่แรกนะเนาะอันดอนล่าสุดนึ่งหน้าบริบทหนาหนิเดี๋ยวเบิ่งดูมาตอนนี้สำหมาสักผ้าสักยังไงเนาะปลาคือบ่อนใหญ่ได้อยู่วังก็มันจะมีปลาเดือดพ่น้องเดือดชิบอกเดือาะว่าน้ามันยังเป็นวังอยู่ในทางลุ่มมันยังเป็นวังอืมครับปล่อยลงมาเลยก็ปล่อยลงมาเลยนะมันเจือกันแบบเนี่ยมันเลยมาคือเก่าและปลามันก็แหล่นคือเก่าและเนาะบ่อนในหกมันก็ไปชน บ่อะไรอยาห่างสิลงไปใส่มองกับบ้านเลยกำลังใส่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเพิ่นใส่ฮะลยบ่มักหมงนี่สิได้บ่เนาะตื่นกระโดด่นว่หม่องปลาแล่นว่าซั่นหน้ามันบกเป็นไรแนี้มันมาใหม่เปแล้วค่ะท่านน้าห้วยมาน้ามันไหลน้ามันสายยาวอื้ม มาขะแล้วน bon ้ำไหลลงมาฝนตกแห้งน้ำหนามันก็ขึ้นแล้วแหละแถวนะเพิ่นเอาพืนเห็นปลาแหลนพอนล้วพืนเห็นปลาแหลนเพผนเลยมเอามองมาใส่ไว้ว่าะั้นปลาแหลนมันว่าเปยามะแลงว่ะก็เลยสิมาใส่ลองมึงเป็นอย่งไรแม่ที่นี่ดูบอกป้องปลามันมีแต่ปลากระบอกอะไรพี่น้องคือเทาถ่ายอะไรไม่เจ่ตัวน้อยปลากระบอกตัวใหญ่บ่มีมีกระห้องปลด้มัน Mong mong, nội mong mong bà nội y xem mong bong nhảy nhanh lên mong bay nhảy là dip loại bởi lâu môn bởi thứ bữa nay môn bữa nay môn bữa nay kim bay xị hát tho măng bay lôn bữa ừ nó bị nóng và xị mãn bọn nóng ไว้ฉันในก่อนพ่อแหลมนะมาได้เพี่น้องเลยเนาะคุณน้อปลาเนี่ยร้ายครับถ้าเพื่อนนอนเนียบน,นอนเงียบนเนยยว้ตั้งแต่แรกเมื่อวานเนี่ยจะมายามบ้านเนาะ ไลลก่อนพี่เราเพิ่งสิไล่ก่อนไหลเขาบอกไม่ไหมวะหึไม่เบอกให้ใส่ทั้งนั้นประกาศเรื่องโลกแล้วพี่น่อยไงต่อไปจะไปออมต่อไปจะไปไปใช่ไหมวะอยู่เฮือนพายเฮือนมันแล้วตาหาย ข้างนี้มันจมเนี่แปะแปเลยเด้อคนพ่านบอกใช่ไหว้ายว้ายปลารดปลารดงูพี่น้องเอ้ยเพาะว่ายุ้มมันจมนี่ไลออกไลออกไลออนจากดอนเท่านะอันง่าแก่วบ่ได้ตายเลยแล้ว งานในทีมโลกมันติดเลยนะติด,ดง่ายไม่ไหลป้าพูดนะแล้วอกมีมองใหญ่แล้วนะเนาะมีมองใหญ่วะหนึ่งตัวป่าอย่างนะปลาคาบอในห่วป่า ปลากรบอกกรบอกน้อยเรียกว่าปลาขะแยงปลาขะแยงเราบ่อยากบ่ได้ดอกถึกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยฮั่นเด้ปลกระแยงว่าจะเอิ้นหามันบ่อันปลากระบอกบ่ เป็นไม้จะบอกไปผ่านวันวันที่เปบ่า้ำเนาะชองโตปะนาะมันแต่โง่พี่เนาะใส่อะไรนี่มองมองมันยันงูสามโตแล้วมั้งูนะตายอลไรงูนะดึงถิ่มเลยหรอ มีเตสอืมสลามกระไลได้ปลาลดตัวหนึ่งเลพี่น้องเลยปรีปีมันเขาเจียบได้นี่นะเขาเยียบมองกลางคืนจะขีดมาโสหรือม,มาอย่างไรนี่นะยามาโสหลายตัว่าอืเม,มาพอเห็นเัาก็เยียบไปเลย พาไปนำว่าเห็นปลาเอาไปนำบ่ก็จิบปเลือกเนาะเขาเห็นตัวใหญ่ถ้าตัวน้อยเขาบ่กเลือกปลากระตัวใหญ่เนาะพี่น้อยตัวนไหนน่อยไหนน้อยตัวใหญ่กับปลได้มันมองที่ปลากระเดิด นามตื่นขี้เหงอหลายบัเจ้างานปลาลดอีเล้วค่ะท่านเพรว่าเคาจะให้พี่น้องมืงปลาลดอันนี้เหงาเพระขี้เหงาปลาดก็พบปลาลดะเนาะที่นอก็ตกปุ้มลงไปไปมือนอไปแล้วเนาะมันเจียวปลาดองโตเลยพี่น้องเลยปลาลดเฉยเนาะ มีปลาลดมาแล้วเขาเขาปล่อยหนมามมันี่ยหนามพ่นตกพ่นตกหนามระแม่ใหม่ไปเลยปลาลดมาใหม่ก็อาใัยถึงหัวปีกันถือหลายพ่อช่วงวังยาหนำบกแห้งเนี่ยเขากวนมันเอาปลาจนเปปลาแทบสิบ,บ่บไปเลยมื่อใดก็เต็มห่วยบ่บบรรเหลานอนหังซะมาอยู่ จนมากก็มีแต่บานเฮาเลยพี่น้องเพราะหวยหวยมันหวยบานเฮาเนาะบ้านเราเขาบอกมาติ๊กน้องน้องไฮ้เขาบอกบ้านเราเขาบอกมึงยานมีแต่น้องไฮ้ก็นอนห่างเลยบ้านเ่าไม่ได้ซื้อกินหรอกบ้านเราเอาอื่นเงินบ้านบ้านในเมืองคนรวยหลายปลาอยู่วางนะพี่น้องเอืบางย่างเลย จขก้เป็นปลาอย่าเงาวะประโขเต็งขวามองเลยมองพื้นที่พวกมันเลยบุญญาบางเงวา,งว,างว์บางเงือนห็นนั่นแหละนี่ตัววักไงนะปลาลายเลยเนาะเข็งหน่อยพี่นะ้องเข็งหน่อยหรือเข็งไงอะนะ นีใส so ่ตื่นพ huh kind of ูใส่หมองอนี้มันเลยบ่ถือกวางเอาให้ใส่พูต้นหน้าพูของจ้ไปพูมันเป็นวังมันเป็นถาพารามาใส่อันในคอมันผนคิดว่าน่าตื่นแล้วมันสีปลาหน่อยมันสีแหลนขึ้นแหลนลงผมขีดของผลย่ังอ่ะนะง่อกบอก อ๋อถือขบไดเลยเนาะบานเนีะโก้ก็ถือโง่ก็ถืออันนี้พี่น้องได้ปลาลดสองตัวปลาอย่างปลาคายงปลากระบอกปลากระเดืดตัวมวใหญ่ปลาหน่อยเยื่องแบ่พอปีใส่พิธี เอาง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยใส่เพียงใส่ตื่นกต่เด็กกระโดดปลาบะมีฉับต้องใส่ลเลยคนนี้ใส่พิธีเอาวาะเฉลก็กจากชิดัดยังเอาเนรปลาลวดเนี่ยได้อยู่มงลงเลยคือได้บ่ควนใส่ไม่ก่อไมัน้องบ่ได้บ่ได้โตปลามันแหลกเด้อเดียพี่น้องปลานะเตื่อพี่น้องเอ้ยเตื่อพอพอไปติดชิมเมอปลนกินอะไรปลา หากินเกือบหกุ้งปาที่ของเนาะใส่พิษนะฮะวะใส่พิษมือใหม่มือใหม่ใชมาหลองใหม่บิได้ใช่ปลาอะอยู่ปลายังบาไกลเลยนะขอบุญขอบคุณขอที่เขามาบึงมาชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่พอกันใหม่คลิปหนาไปแล้วสบายดี